สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Toyota Driving Experience นะครับ ตรง ถนนบางนานะครับ วันนี้มัน จะมารีวิวตัว Toyota Veloz นะครับ เป็นรถใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็เป็น รถ สไตล์ เอ็ม พี วี นะครับ เจ็ดที่นั่งก็ แนวแนวคล้ายๆกันเดียวกันกับตัว Toyota Avanza นะครับ แต่ว่า บางคนอาจจะมองว่ามาแทน Avanza ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าเป็น เขาเรียกว่า เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องละกันนะครับ เพราะว่าในตลาดอินโดนีเซียก็ตัว Veloz กับตัว Avanza เขาก็ยังขายอยู่นะครับ แต่ส่วนประเทศไทยเนี่ยก็โตโยต้าก็ได้นำตัว Toyota Veloz นะครับ มา ขายนะครับ ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถตัวจริงๆนะครับ ตัวนี้ด้านนอกเนี่ยจะเป็นตัวแบบพรางก่อนนะครับ ก็คือ เป็นตัวจริงๆเป็นตัวรถรถ test car แบบที่เขาพรางแล้วก็เป็นการเขาเขาไปขับขี่เพื่อปรับปรุงให้เข้ากับถนนเมืองไทยนะครับ ก็ดูหน้าตานะครับ เขาจะมีการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับ ให้เห็นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ก็คือจะมีการไปรีวิวได้เห็นรถตัวจริงๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ได้ขับขี่นะครับ test เป็นแบบ นอเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นลองเริ่มต้นก่อนนะครับ ก็คือลองดูนะครับ ดูครับเห็นสเปคคร่าวๆสเปคคร่าวๆก็ตัวท็อปนะครับ ก็จะเป็นล้อสิบเจ็ดนะครับ ส่วนตัวรองท็อป จะเป็นสิบหก ล้อสิบหกนิ้วนะครับเบื้องต้นคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน ห้อง รีวิวนะครับตัว All New Toyota Veloz ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ได้ไปขับขี่ทดสอบมาแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นนี่ก็ถือว่าเป็น First Impression แล้วกัน ก็คือการขับขี่ของตัว อ่าตัว Toyota Veloz คันนี้ก็ถือว่า อ่าให้อัตราเร่งในการออกตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ด้วยเครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยแปด ม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร ทำงานร่วมกันกับ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ ก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะครับ ลองในเรื่องของ ศูนย์ถึงหกสิบ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบ ถือว่าใช้ได้เลย ด้วยน้ำหนักรถ ตันกว่าๆเนี่ย อัตราเร่งถือว่าดีนะครับ ไม่อืดไหม ไม่อืดมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวาปื๊ดป๊าดอะไรมากนักนะครับ แล้วก็ได้ลองไปถึงระบบ ต่างๆ อย่างเช่นโหมดการขี่แบบธรรมดานะครับ เราโหมด Eco ก็คือ Eco เมื่อลากรอบไปมันจะไม่มีการตัดนะครับ ก็เหมือน เหมือนเป็นการเน้นในเรื่องของความประหยัดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงลองในโหมดโหมดสปอร์ตของเขาก็ถือว่าดีครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเกียร์เป็นแบบ บวกลบนะครับ ที่สามารถ ทำได้เจ็ด speed นะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าการตอบสนองก็คือเมื่อเวลาลากรอบไปถึงสุดแล้วเนี่ย การเปลี่ยนเกียร์เขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย ก็คือเป็นการป้องกันระบบเกียร์ ในเรื่องของความเสียหายนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าให้ความนิ่มนวลนะครับ แล้วก็ ลองในเรื่องของการ เปลี่ยนเลนกระทันหัน lane change นะครับ หรือลอง slalom เนี่ย การโยนตัวถือว่าดีนะครับ น้อยมากนะครับ เมื่อ ถ้าเทียบกันระหว่าง รุ่นตัว เพื่อนร่วมค่ายแล้วกัน นะครับ อย่างตัว Avanza นะ ก็ ถือว่าการโยนตัวน้อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ อี พี เอช ก็คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ให้ความแม่นยำนะครับ แล้วก็ ในช่วงความเร็วต่ำก็ถือว่า น้ำหนักเบา นะครับ กับรถขนาดนี้ถือว่าขับได้คล่องตัวหน่อยๆนะครับ ก็คือโอเคเลย แล้วก็รวมไปถึง ตัวในเรื่องของ ล้อนะครับ อย่างตัวถ้าเป็นพรีเมียม ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมก็จะ เป็นไซส์ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มากับยาง Bridgestone นะครับ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ นะครับ สิบเจ็ด แต่ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ย ก็จะเป็นล้อขอบขนาด สิบหก นะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า สิบหก นะครับ อ๋อ เมื่อลองระบบในตัวศูนย์ทดสอบของโตโยต้าตัวที่นี่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของอลองเป็นเนินที่เป็นแบบลูกระนาดนะครับ ลองดูครับ ช่วงล่างถือว่าโอเค นิ่มนวลครับ การ ช่วงระหว่างที่รถมีการซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย ก็ถือว่า movement ของตัวถังถืออะไรต่างๆ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกันกับพวกระบบความปลอดภัยก็ถือว่า มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตัว ที่เป็นระบบตัดกำลังจากคันเร่งนะครับ ก็คือเมื่อเวลาที่คุณลูกค้าหรือใครที่ผู้ใช้รถซื้อไปแล้วเนี่ย ขับรถไปแล้วข้างหน้าเขาเบรก เมื่อเรายังเหยียบคันเร่งอยู่ ระบบจะทำงาน เมื่อ รู้และ ระบบจะทำงานเมื่อรู้ว่าตัว เราไม่สามารถเบรกได้ทันเนี่ย เขาจะมีการตัดกำลังจากคันเร่งเราก่อน แล้วก็ ระบบจะทำงาน เบรกให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นการตัดกำลังเพื่อเตือนเราก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของเขาเลย แล้วก็รวมไปถึงระบบ ความปลอดภัยถือว่าให้มาก็ครบครันนะครับ มีทั้ง ตัวช่วย Rear Cross Traffic Alert ครับ เตือนการถอยหลัง เป็นการเตือนการชนอย่างเหมือนยกตัวอย่างก็คือเป็นการกรณีที่เราเอาหัวเข้าไปจอดในปั๊มนะครับ แล้วเราจะถอย นะครับ ก็จะ เวลารถวิ่งผ่านมาด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีการเตือนนะครับ ก็คือระบบนี้จะเป็นการทำงาน ทำงานร่วมกันกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ ก็มี blind spot อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมถึงกล้องมองหลังแบบสามร้อยหกสิบนะครับ ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู การออกแบบ ภายนอกก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ สังเกตนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งก็คือตอนนี้กระแสความนิยมของตัวการออกแบบกระจังหน้าแบบนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ ตามสเปคคือที่เขาบอกเป็น sequential ก็คือเวลา จะเป็นเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ อ่าส่วนตรงนี้ก็เป็น fog light นะครับ แนวตัว เอ็ม พี วี ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ ในตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับ ก็คือเป็นรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรถครอบครัวนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟถอยหลังนะครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภายในนะครับ ห้องโดยสารของรถคันนี้ก็มาดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ อี พี เอส นะครับ ทำงานกับตัวนี้เป็นจอกลางนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ระบบระบบ ที เอฟ ที นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ปุ่มตัวเป็นปุ่ม Engine Start นะครับ ก็คือเรา อาจจะไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถได้ อ่าดูครับ เขาจะมีคำ Welcome อยู่ หน้าจอตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ รูปแบบของ ฟังก์ชันหน้าจอนะครับ โอเค มาที่ดีไซน์นะครับ เมื่อกี้พอดีผมแอบถาม instructor นะครับ สามารถเปลี่ยนได้สี่รูปแบบนะครับ หน้าจอ อ่ะ ตัวนี้ด้วยครับ ก็ ตัวที่สามนะครับ อ่า แล้วก็ตัวที่สี่โอเคครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ display ที่เราต้องการ นะครับ อ่ะ ผมลองเป็นแบบ โอเคครับ อ่า ตัวนี้เป็น Drive Mode นะครับ ตัวนี้ สามารถ กด power นะครับ ถ้ากด ค้างก็จะเป็น Eco Mode นะครับ อ่า ถ้ากดโอเค โอเค นะครับ เกียร์เป็นแบบ ซี วี ที เจ็ด speed สามารถเล่นบวกลบได้นะครับ แล้วก็ เป็นแบบ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็ auto hold brake นะครับ ภายในนะครับ ก็รถยนต์ตัวนี้ก็คือเป็นการนำเข้ามาจากอินโดนีเซียครับ การออกแบบก็จะ มีความชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ว่าเป็นสไตล์ของ รถในแนวกลุ่มของ เอ็ม พี วี ในสไตล์ของรถอินโดนีเซียนะครับ โอเค เมื่อลองนั่งดูนะครับ สิ่งที่ เบาะสามารถปรับขึ้นลงนะครับพวงมาลัยปรับได้ปรับ สี่ทิศทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับได้ หกทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังปรับสูงต่ำแล้วก็เอียงนะครับแต่เป็นแบบแมนนวลนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดู legroom กับ headroom ด้านหลังครับ ส่วนตัวนี้ก็โอเคครับ ถือว่าโอเค ทัศนวิสัยดีนะครับ แต่ว่าตอนที่ลองเนี่ยที่ไปขับในสนามนะครับ ตัวมุมตรงเนี้ยนะครับ อาจจะมีให้ความรู้สึกว่า บังเล็กน้อยนิดๆตอนช่วงจังหวะเลี้ยวนะครับ เพราะตรงนี้มันดูมันดูใหญ่นะครับ แต่ช่วงเนี้ยโอเคเลยเลี้ยว แต่ตรงช่วงตรงเนี้ย ยังดูใหญ่ทำให้ อ่าทัศนวิสัยมันบังไปนิดหนึ่งครับ นิดหนึ่งจริงๆ แต่ตรงเนี้ยโอเคกระจกใหญ่กว้างเลยครับ ถือว่าด้านข้างเลยตรงเนี้ย ให้ทัศนวิสัยมองเห็นได้ดีครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูที่ด้านหลังนะครับ ตัวเบาะด้านหลังแถวที่สองสามารถปรับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ส่วนแถวที่สามตรงนี้จะปรับได้เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือพับเรียบยาวไปเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าช่วงการนั่งถือว่าโอเคนะครับ ความสูง ได้นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้แถม แอล อี ดี นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน แอล อี ดี คือเขาให้ความสว่างในการถ่ายทำนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนสามารถปรับได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็มีไฟ ตรงนี้ให้นะครับ โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวไปดู การพับเบาะนะครับ ตัวนี้สามารถปรับการ พับเนี่ยได้แบบเจ็ดรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือสามารถทั้งแนวนอนการวางขาอะไรต่างๆ เพื่อขนของ หรือฟังก์ชันในการใช้งานในการบรรทุกของหรือคนนอนอะไรต่างๆ ได้เจ็ดรูปแบบด้วยกันนะครับ ครับฝาท้ายไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ อ่า เปิดมา ก็คือสามารถตัวนี้ก็สามารถดึงพับเพื่อพับเบาะได้นะครับ ต้นนะครับ โอเค นี่ก็คือพับเบาะนะครับ เป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกนะครับ ท้ายก็ให้น้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่หนักเกินไป แล้วก็แต่ก็ไม่ได้เบาเกินไปนะครับ นะครับ มาดูที่ห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ รหัส หนึ่ง เอ็น อาร์ นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด ม้านะครับ ก็ ถือว่าพละกำลังก็อยู่ในเกณฑ์พอประมาณนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็สรุปคร่าวๆนะครับ ก็เป็นการรีวิวแบบ first impression นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี หนึ่งในทางเลือกที่จะเปิดตัวในตลาด รถยนต์เมืองไทยเร็วๆนี้นะครับ ก็มาดูกันกับ ราคานะครับของตัว Toyota Veloz คันนี้จะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ผมเชื่อว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่น รถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งครับ ที่สามารถตอบโจทย์ คนที่ต้องการรถ แนวอเนกประสงค์แบบครอบครัวนะครับ ใช้งานนะครับ ไม่ต้องมีรถหลายคัน สามารถหนึ่งคันสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลายหลายรูปแบบนะครับ ก็มาดูกัน ส่วน สเปคได้บอกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนเปิดตัวอีกทีหนึ่งครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรต่างๆ จะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนวันนี้ก็ถือว่าเป็นจบการรีวิวก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ความสุขของผมอยู่ในนี้
ไปทั้งบ้านก็สนุกทั้งบ้าน
เที่ยวเดียวจบ สบายสบาย อืม
ทีมเดียวกันจะแยกกันได้ไงใช่ไหมล่ะ
รวมตัวเมื่อไหร่กำลังใจแน่นปึก
ทุกวันมีความหมายเมื่อมีเราไปด้วยกัน All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน